อันนี้นะก็เป็นเรื่องของค่าเลือดคนที่เรียนในคอร์สดูแลไตนะฮะวันที่ 12 เดือน 5 อันนี้เป็นผลเลือดนะฮะ ของคนไข้ที่ มาอยู่ในคอร์สนะฮะดูแลไตเนาะ เห็นผลเลือดไหมฮะ ค่า GFR 67.5 เนาะอันนี้เข้าได้กับไตเสื่อมระยะที่ 2ถูกไหมฮะ แล้วด้วยความชัวร์นะฮะเขาก็ไปเช็คแลบอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นก็ทำเป็นอะไร zero protein ไป หลังทำ zero protein จะออกมาค่าเลือด drop ลงนะฮะ63 อันนี้เป็นผลเลือดในรูปนะฮะ ตรง BUN 8อ่ะเป็นตัวที่แสดงว่ากินโปรตีนน้อยจริง โปรตีนน้อยมีปัญหาได้นะ บอกได้เลยนะ บางคนบอกคุมโปรตีนดีๆเนี่ย แล้วก็เหมือนโดนค่าอาหารเสริมไประดับหนึ่งนะฮะ น่าจะเฉียดหมื่นมั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือ หลังเรียนคอร์สแล้วไปทำตามในคอร์สนะค่าไตก็ขึ้นมาเป็น73นะฮะ อันนั้นผมไม่ได้เขียนนะ อันนั้นคนไข้เขาเขียนเองนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละผลลัพธ์ อันนี้เดี๋ยวหาว่ามาหลอกลวงอีกนะฮะ ก็ต้องบอกว่า ไม่มีใครบอกว่าไม่คุ้มอะนะ เพราะว่าเหมือนไปโรงพยาบาลเอกชนครั้งหนึ่งนั่นแหละ ประมาณนั้นนะ